สื่อการสอนออนไลน์ วิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่องการแสดงตนเป็นพุทธมามกะ จัดทำโดย นางสาวอัจจิมาศรีดา ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนบางขุนเทียนศึกษา สำนักงานเขตบางขุนเทียน กรุงเทพมหานคร มาตรฐานการเรียนรู้ ส หนึ่งจุดสอง เข้าใจ ตระหนัก และปฏิบัติตนเป็นศาสนิกชนที่ดี และธำรงรักษาพระพุทธศาสนา หรือศาสนาที่ตนนับถือ ตัวชี้วัด ส หนึ่งจุดสอง ป หนึ่งทับหนึ่ง บำเพ็ญประโยชน์ต่อวัดหรือศาสนสถานของศาสนาที่ตนนับถือ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อธิบายการแสดงตนเป็นพุทธมามกะ สอง เสนอแนวทางการปฏิบัติตนในฐานะพุทธมามกะ สาม เห็นความสำคัญของการปฏิบัติตนในฐานะพุทธมามกะ ร่วมกันสนทนาและตอบคำถาม สิ่งที่นักเรียนเห็นคืออะไร คือรูปอะไรคะ ดอกไม้ ธูปเทียน นักเรียนเคยนำดอกไม้ธูปเทียนไปทำอะไรบ้าง ตัวอย่างคำตอบ ไหว้พระ เวียนเทียน นักเรียนเคยเข้าร่วมพิธีแสดงตนเป็นพุทธมามกะหรือไม่ เคยหรือเปล่าคะ เคย หรือไม่เคย การแสดงตนเป็นพุทธมามกะสำคัญอย่างไร ตัวอย่างคำตอบ เป็นการประกาศตนว่าเป็นชาวพุทธ เป็นผู้นับถือพระพุทธศาสนา นักเรียนศึกษาเรื่องการแสดงตนเป็นพุทธมามกะจากคลิปวิดีโอนะคะ หลังจากชมคลิปวิดีโอจบแล้วคุณครูมีคำถามค่ะ
การแสดงตนเป็นพุทธมามกะ สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน พบกันอีกครั้งนะคะ จากครั้งที่แล้วที่เราได้เรียนรู้วิธีการบำเพ็ญประโยชน์ต่อวัดไปแล้ว มีใครนำไปปฏิบัติตามกันบ้างคะ เพื่อเป็นการทบทวน เราไปเล่นเกมสนุกๆ กับเกมจับคู่กันเลยค่ะ
ให้น้องๆเลือกตัวเลือกที่ตรงกับภาพ
บริจาคเงิน หรือสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็น เข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนา น้องๆ คะ เคยได้ยินคำว่า พุทธมามกะกันบ้างไหมคะ วันนี้พี่มีความหมายของคำว่า พุทธมามกะ มาบอกค่ะ ซึ่งหมายถึงการประกาศตนว่าเป็นผู้ที่นับถือศาสนาพุทธ ก็คือการสวดมนต์ไหว้พระ ทำบุญตักบาตร การปฏิบัติตนเป็นชาวพุทธที่ดีนั่นเองค่ะ เพื่อให้น้องๆเข้าใจความหมายและขั้นตอนของพุทธมามกะมากขึ้น เอาละค่ะน้องๆ วันนี้พัดและเต้ยเดินผ่านห้องประชุม แต่ทำไมวันนี้พวกรุ่นพี่ถึงอยู่กันเต็มไปหมดเลยล่ะคะเนี่ย เราตามพัดและเต้ยไปดูกันดีกว่าค่ะ
เต้ย วันนี้หอประชุมเราคนเยอะจังเลย เขาทำอะไรกันอะ
นั่นสิพัด เราว่าต้องมีงานอะไรสักอย่างแน่เลย
เข้าไปดูกันไหมเต้ย
เราว่าไม่ดีนะพัด ตอนนี้เขากำลังสวดมนต์กันอยู่
ก็เราอยากรู้นี่
ถ้าอย่างนั้นเราไปถามคุณครูการดากันดีกว่า
สวัสดีครับคุณครู
พัดกับเต้ยมาหาครูมีอะไรหรือเปล่าคะ
ครับคุณครู พอดีพวกผมสงสัยกันครับ ว่าพวกรุ่นพี่เขาทำอะไรกันที่หอประชุม
ใช่ครับครู ปกติวันพระ เราจะเข้าสวดมนต์กันทุกคนนี่ครับ แต่ทำไมวันนี้พวกผมไม่ได้เข้าไปล่ะครับ
เก่งมากเลยค่ะเด็กๆที่มาถามครู วันนี้รุ่นพี่ของเราทำพิธีแสดงตนเป็นพุทธมามกะกันค่ะ
พุทธมามกะคืออะไรหรือครับคุณครู
นั่นสิครับ ผมไม่เห็นเคยได้ยินเลย
เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นครูจะอธิบายให้ฟัง นักเรียนคะ คำว่าพุทธมามกะนั้น หมายถึงผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนาหรือชาวพุทธ โดยน้อมรับพระรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ระลึกของตน เพราะฉะนั้นการแสดงตนเป็นพุทธมามกะ ก็คือการประกาศตนว่าเป็นผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนานั่นเองค่ะ
ครูครับ ถ้าเป็นพุทธมามกะแล้ว ต้องทำอย่างไรบ้างล่ะครับ
ผู้ที่เป็นพุทธมามกะก็จะต้องสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำ บำเพ็ญประโยชน์ต่อวัดในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทำบุญตักบาตร ช่วยทำความสะอาดวัด และนำหลักธรรมของพระพุทธศาสนาไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน เช่น ไม่ลักขโมย ไม่พูดปด ช่วยเหลือผู้อื่น เป็นเด็กกตัญญู เป็นต้น
ครูครับ แล้วพวกผมต้องทำเหมือนรุ่นพี่ไหมครับ
การทำพิธีแสดงตนเป็นพุทธมามกะนั้น ชาวพุทธจะต้องมีอายุ สิบสอง ปีขึ้นไป ตอนนี้พัดกับเต้ยยังเด็กเกินไป รอโตกว่านี้ก่อนนะคะ
แล้วทำไมเราต้องเข้าพิธีด้วยล่ะครับคุณครู
การที่ต้องให้เด็กในวัยเรียนนั้นเข้าพิธีแสดงตนเป็นพุทธมามกะ ก็เพื่อให้นักเรียนเกิดความศรัทธา มั่นคงในพระพุทธศาสนา และยึดมั่นในคำสอนของพระพุทธเจ้า จะได้ปฏิบัติตัวเป็นเด็กที่ดีไงล่ะคะ
เอาละค่ะน้องๆ ต่อไปเรามาดูว่าขั้นตอนพิธีการแสดงตนเป็นพุทธมามกะนั้นจะต้องทำอย่างไรบ้าง ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ขั้นเตรียมการ หนึ่ง เริ่มจากโรงเรียนจะจัดพิธีแสดงตนเป็นพุทธมามกะตามเวลาและโอกาสที่เหมาะสม
สอง กำหนดสถานที่ จัดสถานที่ โต๊ะหมู่บูชา อาสนะสำหรับพระสงฆ์ พระพุทธรูป และเครื่องบูชา
สาม ฝึกซ้อมการประกอบพิธีการ
สี่ เตรียมนิมนต์พระสงฆ์เป็นประธานหนึ่งรูป และพระสงฆ์ที่จะร่วมพิธี
ขั้นพิธีการ หนึ่ง นักเรียนถอดรองเท้าเข้าแถว นั่งประจำที่ที่กำหนดไว้
สอง ตัวแทนนักเรียน จุดธูปเทียนที่โต๊ะหมู่บูชา กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย พร้อมกับผู้แสดงตนทั้งหมด
สาม นักเรียนนั่งคุกเข่า ประนมมือ ส่วนตัวแทนนักเรียนถวายพานเครื่องสักการะแด่พระสงฆ์ผู้เป็นประธาน พร้อมรายชื่อนักเรียนที่เข้าร่วมพิธี สี่ นักเรียนกล่าวคำปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะต่อหน้าพระสงฆ์ด้วยภาษาบาลีและคำแปล ห้า เมื่อนักเรียนกล่าวจบแล้วจะต้องฟังโอวาทจากพระสงฆ์ หก เมื่อพระสงฆ์ให้โอวาทจบแล้วให้นักเรียนกล่าวคำอาราธนาศีลและสมาทานศีล เจ็ด เมื่อกล่าวจบให้กราบสามครั้งและตัวแทนนักเรียนจะถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์ แปด พระสงฆ์อนุโมทนาตัวแทนนักเรียนกรวดน้ำ รับพรจากพระสงฆ์และให้คุกเข่ากราบพระสงฆ์สามครั้งเป็นอันเสร็จพิธี
น้องๆ คะ นี่เป็นขั้นตอนการเตรียมการและขั้นพิธีการเบื้องต้นนะคะ ซึ่งเราจะได้เรียนรู้เพิ่มเติมในชั้นเรียนต่อไป และสำหรับวันนี้
เอาละค่ะน้องๆได้ทราบถึงความหมายของพุทธมามกะและขั้นตอนการแสดงตนไปในขั้นต้นแล้วนะคะ ตอนนี้น้องๆยังเด็กอยู่ไม่สามารถประกาศตนเป็นพุทธมามกะได้แต่น้องๆก็สามารถนำหลักธรรมทางศาสนามาปฏิบัติตนเพื่อเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ ก็ถือว่าเป็นชาวพุทธที่ดีได้ค่ะ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
วิเคราะห์และสรุปความรู้ การปฏิบัติตนในฐานะเป็นพุทธมามกะ พูดจาด้วยถ้อยคำที่สุภาพ เคารพสิทธิของเพื่อน ชาย หญิง ปฏิบัติตนให้ห่างไกลจากอบายมุขหรือสารเสพติด ไม่ขโมยของของผู้อื่น มีความเมตตา ไม่รังแกผู้อื่น ปฏิบัติกิจกรรม ให้นักเรียน สรุปการปฏิบัติตนในฐานะเป็นพุทธมามกะ ลงในสมุดการบ้าน การปฏิบัติตนในฐานะเป็นพุทธมามกะ หนึ่ง พูดจาด้วยคำที่สุภาพ สอง เคารพสิทธิของเพื่อน ชาย หญิง สาม ปฏิบัติตนให้ห่างไกลจากอบายมุขหรือสารเสพติด สี่ ไม่ขโมยของของผู้อื่น สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ